รุ่นน้อยครับนี่ อันนี้มันรุ่นน้อยมัน
อืม ใช้อันซุ่มคักๆอันพุ่นมันบ่
พูดครับซุ่มมันคักทุกทั้งพี่ พี่มาเบิ้งครับมาเบิ้ง ซุ่มมันคักเสียนี่ทั้งสี่ละพี่
ฮะกาน้ำเลยเด้อ
เออพี่ เก็บ เนี่ยครับซุ่มมันคัก
สวัสดีครับผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชม สวนกล้วยของตาขาวนะครับผมนี่คือตาขาวนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะพามาดูตาขาวจะพาไปดูเลยครับ
อืม ผมไปเบิ้งกล้วยใหญ่พุ่นแล้วครับ
ครับครับหาตาขาวเชิญเลยครับพามาเลย
อืม อืม มาครับมาพาไปเบิ้ง ต้นกล้วยใหญ่ ล้อมหัวไปพร้อมเด้อครับจะได้หัวเขา
อืมโอ้
อืม เก็บหัว
ออมไว้ ว้า
นี่ครับนี่ขนาดหัวจะออกปีครับมาเบิ้ง
จ้า
เบิ้งน้ำกันนี่
วาด ไอ้ถ้าพูดเนี้ยมันจะเดี๋ยวเห็นบ่ย้อนแสงวาดวาด
อืม นี่ครับ อืม
ไหนจ้า
เพิ่งสิออกปีครับนี่หัวจะได้
ออกปี
สองหวีสามหวีนะครับมันจะได้เสนอยู่ อ่าเบิ้ง
พี่น้องครับเบอร์ด้วยครับผมพอเป็นเศร้าแท็กมือนี้ครับเศร้าแท็ก
อ่า เนี่ย ที่อันนึงครับที่กำลังออกคือกันเนี่ย
อืม
เนี่ยอันนึงอันนึงกำลังออก
มึงเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับผมคุณปี
อ่า
นั่นแม่บัดนี้มาเบิ่งอันนี้สองก็อีกประมาณอีกอีกประมาณเดือนหนึงก็สิเริ่มเป็นถอดโลดออกเมื่อมันบ่ถอดบ่หรือ
นี่มาเบิ้ง เออประมาณสิบกว่ามือนี่แหละครับก็ถอดออกเบิดแล้ว
ลายกว่านั้น อืมครับ
อืมนี่เขี้ยมันครับประมาณมันออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับนี่ เนี่ย
โอ้
เนี่ยมันจะเป็น
ป้าโท
มันจะเป็นหน้าตาออกมาแบบนี้
มีมีมีจะเครืออยู่นี่
ห้วย ประมาณสิบกว่าเขี้ยก็สิได้อยู่ครับ
สิบกว่าเครือจักวีนี่
ห้วยอันนี้อยู่ประมาณย่างกันก็จิตกอยู่ประมาณสิบสองสิบสามนะครับย่างรุ่นรุ่นน้อยครับนี่ อันนี้มันรุ่นน้อยมัน
อืม ใช้อันซุ่มคักๆอันพุ่นมันบ่
พูดครับซุ่มมันคักทุกทั้งพี่ พี่มาเบิ้งครับมาเบิ้ง ซุ่มมันคักเสียนี่ทั้งสี่ละพี่
ฮะกาน้ำเลยเด้อ
เออพี่ เก็บ เนี่ยครับซุ่มมันกันมัน ซุ่มบามันกำลังสิใกล้สิพ่อตัดแล้ว
ตัดเอาแนวใดเนี่ยมันใหญ่ปานนี่
เอาเลื่อยตัวครับใส่เลื่อยเข้าไปสอยลงมาทีละอันละอันตัวครับ
หมายถึงว่าตัดตัดที่เดียวหมดบ่ได้เห็นบ่
บ่ครับมันเฮาหับเอาไว้ครับ เขาต้องสอยเอาเลื่อยเข้าไปสอยทีละหวีละหวีย้อนลงมาครับอืม
วาด มัน มันเรียกว่าเป็นเศร้าบ่วีหนึงนี่
มันกระตกอยู่ประมาณ เศร้าโกนไว้ครับเศร้าหาเศร้าหกขึ้น
เออครับ โอ้ อันนี้กล้วย นี่ก็ที่ตาบ้านนั่นลูกหลานเอาเอาเอามาจากอิสราเอลติ
ครับลูกหลานเขาเอาพันธุ์มาให้เขามาต้นเดียวน้อยๆผมก็มาขยายออกแพร่พันธุ์ออกจังซี่ละ
บ่บ่แพงนอเนาะ
บ่แพงครับนอบ่แพง
นำดู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาเอาเฉพาะลูกมันนี่จักต้นเอาเฉพาะลูกหนึ่งสองสามตานับรู้เลยฟังนี่สามแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดลูกครับสิบเอ็ดนอครับ
นี่นี่ขนาดไว้สามต้นสามต้นไงยังเครื่องเงี้ยป่านนี้มีอีกยุนบ่นี่นี่
ครับมีครับปุ่นทั้งนอกปุ่นก็มีคือกันปุ่น
ครับ โอ้โอ้อันนี้มันชุ่มมันตัวน้อยตัวนี้
มันนี่มันลำน้อยครับมันก็เลยตามเลยนะครับ
น้ำน้อย
มันลำน้อย
แต่ว่าเบิ่งเบิ่ง บ่แพงนอเนาะซุปนี้เนาะ
ครับพอแพงนอครับกล้วยนี่บ่มีแพงนอ
โอ้
เอาไปปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆมันก็จะแทงนอขึ้นมาเลยครับแทงลูกขึ้นมาอีก
ผมกองได้เคยเห็นนะครับบอกเลยว่าส่วนตัวของได้เคยเห็นที่เห็นแต่เขาทายกันลูกนี่อันนั้น โอ้ ครับ
นะครับมาเบิ่งโอ้นี่ต้องว่าคนนั้นตัวกับพากันมาเบิ่งก็อย่าเยี่ยมชมเบิ่งนี่ครับปีมันนี่
เอาไปเบิ่งไหมครับอ่อนซ้อนโอ้ละอ่อนซ้อนปีกันตกเสียหัวอย่างเงี้ย
ต้นปีครับมาเบิ่งเอานี่ปีมันก็ซ้ำนี่ละแต่ละต้น
ครับ อันตาตาอยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านบงเหนียครับ
บ้านบงเหนือ
บ้านบงเหนียอำเภอสว่างครับ
ตำบล
ตำบลบงเหนียครับ
อืมอำเภอสว่าง
ครับผม
โอ้ถ้าเกิดใครอยากติดต่อสอบถามมา
ถ้าอยากมาเบิ่งมาหยังก็มาครับ
อ่าเบอร์โทรบอกซาซาได้แน่เฮาเฮาบอกได้เลยเบอร์โทรเฮาเบอร์หยังบอกใส่ในวิดีโอได้เบอร์หยัง
ศูนย์เก้าหกสองสองศูนย์สองห้าแปดเก้าค่ะ
อ่ะย้ำอีกเทื่อนึงนะ
ศูนย์เก้าหกสองสองศูนย์สองห้าแปดเก้าค่ะ
อ๋อโอเคครับผมถ้าเกิดสนใจอยากมาเบิ่งสวนของของตาขาวเนาะ
ครับมาเบิ่งปีกล้วยใหญ่น้ำกันถ้าอยากมาเบิ่งปีกล้วยใหญ่ผู้ใดบ่เคยเห็นนั่นนะ
<laughs> เอาแค่ว่าปีนี้ก็เลื่อนเลยโอ้ สะอ่อนนะครับผม บาดออกมากกับว่าไม่น้อยๆเนาะ ครับผมอันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รู้จักว่ากล้วยนะครับพันธุ์ยักษ์มีด้วยครับผมของได้เคยเห็นอาจจะมีหม่องอื่นแต่ว่าอยู่นี่อยู่บ้านบ้านข้อใต้
บ้าน บ้านบงเหนียครับ
บ้านบงเหนือ
บ้านบงเหนือตำบลข้อใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผม
สกล
นะครับของตาขาวนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเบิ่งนะครับ กล้วยยักษ์กล้วยใหญ่นะครับผมเพิ่นเอาพันธุ์มาแต่เมืองนอกจากอิสราเอลพุ่นละเอามาจังได๋มาโพดมาโพดเดี๋ยวจะดอก พุ่นเอาเบิ่งจักเทื่อนะครับพุ่น
อืม เบิ่งเลยครับอาจารย์เลยเราเบิ่งเลยตามใจมากเลย
เรียกว่า จะอ่อนนะครับ เบิ่งหวีนี่ผมว่าสามสิบขึ้นเนาะ หวีนี่ว้าดโดนดอก
<laughs>
มันคักอีดีครับผมพี่น้องนะครับผมยังคอยมาเบิ่งผมก็เอาน้ำเพิ่นไป
มันมี
เออ
สามนอ
วีน่าจะสามยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหนูนับอยู่ค่ะ
โอ้ยี่แปดยี่เก้าวะโอ้
มันมีแต่ตัวนี่ครับผุนผุนคือกันผุน
อืม อืมครับผมผมก็เอาไปเอ็นไปปลูกไปเฮ็ดแนวนะครับเอ่อสามนอ นะครับเอาไปไปไปขยายถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจตาพร้อมขายบ่นี่ คันสีมีคนมาติดต่อมาซื้อมาหยังนี่ขายบ่
อ่าก็ สิพ่อให้ได้อยู่แล้วครับ
หันหันหากล้องแนวล่ะได้บ่
อืม ได้อยู่ครับได้อยู่อ่า
อืมติด
ถ้าอยากเอาไปเฮ็ดปอกเฮ็ดพันธุ์ก็ได้คือกันนั่นละ
อืมอืมแต่ว่าติดต่อเข้ามาโลดเลยติ
อืม ครับ
ก็สิได้แบ่งปันกันเนาะเพราะว่าเราก็สิได้ปลูกได้กิน
เอาได้ปลูกได้กินน้ำกันทุกผู้ทุกคน
คันบุญ
อืม
คันมีบุญมีงานนี่เครือเดียวนี่ก็
มันได้หามพุ่นละครับเที่ยเดียวเอาผู้ใดผู้เดียว ได้เอาไม่หามเอา
<laughs> อืมอ่าอ่า
วังแต่ว่าเอาลงได้เอาเลี้ยสอยครับ สอยลงเทียละหวีละหวีละครับปาดคอย หาหอมมันแย่แย่เอาลงมาเทียละหวี
เอาเอาลงทีเดียวบ่ได้แน่ๆเราเบิ่งเลยบ่ได้
อืม
บอกเลยเละเละเมิดเนาะเสียต้องค่อยๆเอาลง
ครับ คอยเอาลงเทียละอันละอันละอันนะครับท่าน
อันนี้อันนี้คือบ่แม่นบ่แม่นลั่งต้น เป็นทุกต้นมีแต่รุ่นนี้
ว่าว่าน วานมีสุต้นนั่นแล้วครับ
อ่าบ่แม่นว่าเอาแค่ว่าต้นเดียวมาทายบ่แม่น
อืม อืม
เป็นเมิดสวน เอาเอา
แต่ว่ามันคือกันไปเบิดนะครับกล้วยอยู่นี่
ครับครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็เป็นคลิปที่ผมว่าผมที่ว่าเป็นพืชที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็น่าปลูกที่สุดในบรรดากล้วยนะครับตอนนี้ที่เห็นนะครับผมกล้วยหอมทองกับหลายพอแห้งแล้วนะครับผมแต่ว่าบัดนี้เครือมันก็จะมีความแตกต่างกันหน่อยหลายแต่ว่าอันนี้คุ้มคุ้มโคตรคุ้มเลยครับผมไอ้นี่ต้นหนึงนี่กันซื้อไปนี่ครับมันออกปีนี้ราคาเท่าไรกระซางว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับอ่าโอเคครับ
ของอาจารย์เพิ่นนั่นละครับเนี่ย สุดคุ้มแล้วครับเออ
สำหรับต้นกล้าฟาร์มก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันหวานเพิ่นนะครับเด้อ